สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้เราจะมาดูราคาเครื่องขุด Bitcoin นะครับวันนี้ราคาเครื่องขุด Bitcoin ขึ้นลงหรือเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะหลายเครื่องนะปรับตัวลงนะครับแล้วก็บางเครื่องก็ยังคงราคาเดิมนะครับ เราเริ่มจากเครื่องขุด Dogecoin Litecoin ที่ปรับตัวลงกันก่อนนะครับ ก็จะมีรุ่น แอล เจ็ด นะครับแล้วก็ รุ่น Mini Doge นะครับปรับตัวลงนะฮะ ตัวนี้นะ แอล เจ็ด นะครับตัว เก้าพันห้าร้อย เอ็ม เอช นะครับปรับตัวลงเหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันนะครับว่ารายได้เท่าไหร่อ่าเราดูจาก Asics Value นะครับ รายได้ของ แอล เจ็ด นะครับ เก้าพันห้าร้อย เอ็ม เอช นะฮะ หกร้อย แปดสิบสาม ดอลลาร์นะครับต่อ เดือนนะครับใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเหลือ รายได้ ของ แอล เจ็ด เก้าพันห้าร้อย คือ สองหมื่นสี่พัน นะครับแต่ราคาลงมาสวยมากนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ค่าไฟประมาณ เก้าพันสามร้อย นะกำไร อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ ตอนนี้ไฟผมวัดจริงมันสูงกว่านี้นะผมปรับ ค่าไฟเพิ่มนิดนึงนะครับ อืม แล้วก็ ตัวนี้นะ ก็ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน คืนทุน สิบสาม เดือนนะครับ ไม่คิดค่าไฟ แปด เดือนนะครับโรงไฟฟ้า สิบสองจุดห้า เดือนคืนทุนใน หนึ่ง ปีได้นะฮะ แล้วก็มี เก้าพันสามร้อย เอ็ม เอช นะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคานี้ปรับลงเยอะนะครับ แล้วก็รายได้ สองหมื่นสามพัน นะครับค่าไฟ เก้าพันสองร้อย นะเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหมือนกัน สิบสองจุดหก เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ เจ็ดจุดหก เดือนแล้วก็โรงไฟฟ้า สิบเอ็ดจุดห้า เดือนไม่เกิน หนึ่ง ปี นะครับ แต่ช้าแต่นะครับตัวของ Dogecoin Litecoin เนี่ยเดี๋ยวจะมี Litecoin ในการ halving นะรายได้ Litecoin จะลดลงครึ่งหนึ่ง ส่วน Dogecoin เนี่ยผมคาดว่ายังไม่ลดนะครับมันลดลง Litecoin ก่อน เพราะว่ามันจะ halving นะครับหลังจากนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไป อ่ะมาดูเครื่องถัดไปนะครับ เก้าศูนย์ห้าศูนย์ เครื่องยอดนิยมนะครับ Pre-order หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับรายได้ สองหมื่นสองพัน นะ ค่าไฟ เก้าพัน นะครับเหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน ต่อเดือนนะครับ สิบเอ็ดจุดหก เดือนคืนทุนแบบไฟปกตินะ ไม่คิดค่าไฟ เจ็ด เดือนนะโรงไฟฟ้า สิบจุดหก เดือนถือว่าถูกมากๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาของแพงนะครับแต่ราคาเครื่องถูกลงนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องถัดไปนะเป็นตัว แอล เจ็ด ที่ถูกที่สุดนะฮะ แอล เจ็ด เก้าพันสามร้อย เอ็ม เอช นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับรายได้ สองหมื่น นะ เหลือ หักค่าไฟเหลือ หนึ่งพันหนึ่ง เออ หมื่นหนึ่ง นะครับ สิบสองจุดเก้า เดือนไม่หักไฟ เจ็ดจุดสี่ เดือนไฟฟ้า สิบเอ็ด เดือนคืนทุนนั่นเองนะครับ แล้วก็ ตัว แอล หนึ่ง พร้อมส่งนะครับ ตัวนี้นะ อ่ เก่าเก็บนิดนึงแต่ว่ายังใหม่นะครับเป็นเครื่องใหม่นะพร้อมส่งนะ หกหมื่นเก้าพัน นะครับรายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับค่าไฟ หนึ่งหมื่น เหลือ สองพัน นะครับสามสิบสามเดือนคืนทุนไม่หักไฟ ห้าจุดหก เดือนคืนทุนนะครับ แล้วก็ ดี สิบ Plus ข้ามไปก่อนนะ แอล หนึ่ง คุ้มกว่านะครับ แอล จี ห้า นะครับราคาถูกมาก สามหมื่นเก้าพัน นะครับรายได้ สี่พัน นะไม่หักไฟเพราะไม่คุ้มค่าไฟนะ เก้าจุดหก เดือนคืนทุน แล้วก็ แอล สาม Plus นะครับตอนนี้เริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดพันเก้าร้อย รายได้ หนึ่งพันสองร้อย นะไม่คุ้มค่าไฟการคืนหกถึง ห้าถึงหก เดือนนะครับ ไม่คิดค่าไฟนะ แล้วก็ Mini Dock สองนะครับ Mini Dock สอง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับรายได้ พันหนึ่ง ไม่คุ้มค่าไฟนะพอพอค่าไฟนะครับไม่หักไฟยี่สิบสองเดือน Mini Dock ธรรมดานะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะพร้อมส่งนะตัวนี้รายได้สี่ร้อยนะครับไม่คุ้มค่าไฟนะครับพอพอค่าไฟแหละนะฮะ แล้วก็ยี่สิบห้าเดือนไม่หักค่าไฟนะครับ ต่อมาเป็นเครื่องขุด Bitcoin นะครับมีหลายตัวนะมาใหม่นะครับ เอส ที สิบเก้า Plus Hydro นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ที เอช นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรายได้กันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้รายได้เท่าไหร่นะครับ เจ้าเครื่องขุด Bitcoin นะครับเป็นเครื่องขุดที่ขุด Bitcoin โดยตรงนะครับ อ่าแล้วก็การ halving อีกเนี่ยนานเหมือนกันนะเป็นปีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เอส สิบเก้า เอาหนึ่งร้อยสี่สิบ ที เอช มาแล้วกันนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ต่อ เดือนนะครับ ก็ปรับลงมานะครับ อ่ารายได้ก็เลยปรับลงมาอยู่ที่ ประมาณเดือนละหมื่น หนึ่งหมื่นนะครับใน เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะพอๆค่าไฟนะในตอนนี้นะ อ่ะเรามาเริ่มแต่เครื่องแรกเลยแล้วกันนะครับ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี Hydro นะครับตัวนี้เป็นเครื่องที่แรงที่สุดนะครับสองร้อยห้าสิบเจ็ด ที เอช นะครับราคาปรับมาอ่ากินไฟ ห้าพัน กว่าวัตต์นะ ราคาปรับมาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะค่าไฟ หนึ่งหมื่นห้าพัน เหลือ สามพัน นะแปดสิบสี่ เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ สิบสี่ เดือนโรงไฟฟ้า ห้าสิบ เดือนนะครับ ตัวนี้ Hydro หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ที เอช นะครับ อ่า ห้าพัน กว่าวัตต์เหมือนกันนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะถูกลงไปเยอะนะ อ่ารายได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แต่ว่ากินไฟเยอะนะครับ ตัวนี้ยังไม่คุ้มค่าไฟนะครับอ่าไม่หักไฟ สิบ เดือนคืนทุนนะครับถ้าใครอยากไปใช้กับ ตัวของโซล่าใช้พลังงานเยอะๆก็ตัวนี้เลยไฮโดรเสียงเบาเสียงเงียบนะครับแต่ กินไฟเยอะนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที เอช นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน นะครับรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะ ไม่คุ้มค่าไฟนะ สิบ เดือนคืนทุนแบบไม่หักค่าไฟนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบหก ที เอช นะครับตัวนี้มาใหม่นะฮะ ตัวนี้เป็น เอส สิบเก้า Pro Hydro นะครับ ตัวนี้ราคานะครับแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเท่านั้นนะครับ รายได้หมื่นเก้าร้อยค่าไฟหมื่นสี่ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟก็สิบเดือนคืนทุนนะครับ อ่า ที สิบเก้า plus นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ที เอช แสนห้าพันนะครับ เป็นเครื่องไฮโดรที่ถูกที่สุดตอนนี้นะ ใครสนใจก็จับจองได้นะ เสียงเบาเสียงเงียบนะ อ่ารายได้หมื่นหนึ่งนะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแต่ไม่หักไฟก็ สิบจุดสาม เดือนคืนทุนนะครับ ต่อมานะครับ อ่า ไม่ใช่ไฮโดรบ้างนะฮะไปดูที่ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที เอช นะครับ เป็นตัว เอส สิบเก้า ที่ประหยัดไฟสุดตอนนี้นะฮะ ก็ยังพอคุ้มค่าไฟอยู่บ้างนะครับ รายได้หมื่นหมื่นอ่าราคาแสนสามหมื่นหนึ่งพันนะครับ อ่ารายได้หนึ่งหมื่นห้าร้อยนะครับ ค่าไฟเก้าพันห้านะครับ เหลือพันหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปดเดือนคืนทุนนะครับ ไม่หักไฟก็สิบสองเดือนนะครับ โรงไฟฟ้าห้าสิบห้าเดือนนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ที เอช นะครับแสนสองหมื่นสามพันนะครับ รายได้หมื่นหนึ่งนะครับ อ่าค่าไฟเก้าพันเหลือเก้าร้อยนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเดือนคืนทุน ไม่หักไฟสิบสองเดือนโรงไฟฟ้าห้าสิบห้าเดือนนะ ตัวนี้ มาถึงรุ่นใหม่ที่เพิ่งออกไปกันบ้างครับหนึ่งร้อยยี่สิบ ที เอช นะครับ เอส สิบเก้า J Pro Plus นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาปรับลงมาเหลือ หกหมื่นห้าพัน นะครับ อ่ารายได้ แปดพันเก้าร้อย นะ ไม่คุ้มค่าไฟนะครับ เอ่อไม่หักไฟ เจ็ดจุดสอง เดือนคืนทุนเร็วมากนะ แล้วก็ปรับโหมดประหยัดพลังงานนะครับ เอ่อราคาเท่าเดิมนะครับ รายได้ เจ็ดพัน นะครับ ค่าไฟ หกพันสามร้อย เหลือ เจ็ดร้อย ยังคุ้มค่าไฟนะ แล้วก็เอ่อ คืนทุน แปดสิบเก้า เดือน ไม่หักไฟ เก้าจุดสอง เดือนนะโรงไฟฟ้า สี่สิบ เดือนนะครับ อันนี้คือโหมดประหยัดพลังงานนะ แล้วก็ เอส สิบเก้า Pro หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะฮะ ตอนนี้ แปดหมื่นเก้าพัน รายได้ แปดพัน นะ ไม่คุ้มค่าไฟนะ ข้ามไป เอส สิบเก้า J Pro หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะครับ ราคาปรับเหลือ หกหมื่นสองพัน นะครับ รายได้ เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟ แปด เดือนคืนทุน แล้วก็ หนึ่งร้อย ที เอช นะครับ เอ่อ โหมดประหยัดพลังงานนะครับ ราคาเท่าเดิม รายได้ หกพันสองร้อย ค่าไฟเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าร้อย หักแล้วเหลือ ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ร้อย เดือนคืนทุน โรงไฟฟ้า สี่สิบห้า เดือน ไม่หักไฟ เก้าจุดเก้า เดือน ตัวนี้ หนึ่งร้อย ที เอช นะครับ ตัวนี้ ห้าหมื่นแปดพัน นะ รายได้ เจ็ดพันสี่ร้อย ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟ เจ็ดจุดแปด เดือน แล้วก็ เอส สิบเก้า เก้าสิบหก ที เอช นะครับ รายได้ ราคา ห้าหมื่นสี่พัน นะ เป็น เอส สิบเก้า J Pro ที่ถูกที่สุดนะ ตัวนี้รายได้ เจ็ดพัน นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ เจ็ดจุดห้า เดือน ต่อมานะเป็นตระกูล What Miner นะครับ ตัวนี้เป็น What Miner เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ตอนนี้ออกมาตัวแรงสุดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที เอช นะครับ ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน นะ รายได้ แปดพันเก้าร้อย นะ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ แปดจุดสี่ เดือน โรงไฟฟ้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เดือนนะครับ แล้วก็รองลงมาเป็น เอ็ม สามสิบ เอส บวกบวกนะครับ หนึ่งร้อยหก ที เอช ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟรายได้ เจ็ดพัน กว่านะ หนึ่งร้อย ที เอช นะครับ ห้าหมื่นสองพัน นะ รายได้ เจ็ดพัน กว่า ไม่คุ้มค่าไฟนะครับ แล้วก็ เอ็ม สามสิบ เอส นะครับ แปดสิบหก ที เอช นะครับ ห้าหมื่น นะ หกพัน รายได้ หกพันสี่ร้อย นะ ยังไม่คุ้มค่าไฟ การคืนทุนก็ประมาณ เจ็ด เดือนนะครับ ไม่หักไฟนะฮะ ทั้ง ทั้ง สาม รุ่นเลย สี่ รุ่นเลยนะครับ เอ็ม สาม เอส เอส ด้วยนะครับ เจ็ดสิบแปด ที เอช นะครับ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ รายได้ ห้าพัน กว่า เอ็ม ยี่สิบ เอส พร้อมส่งนะ ตัวนี้ หกสิบแปด ที เอช นะครับ ราคา สามหมื่น นะ ตัวนี้รายได้ ห้าพัน นะครับ ไม่หักไฟไม่คุ้มนะ ไม่หักไฟ ห้าจุดเก้า เดือนคืนทุนนะครับ ต่อมานะครับ เป็นรุ่นที่ อ๋อ ตัวนี้เพิ่ง เพิ่งเปิดตัวนะครับ มีศูนย์ในไทยนะครับ เปิดตัวศูนย์ไทยนะครับ Avalon นะครับ หนึ่งสองสี่หก แปดสิบเจ็ด ที เอช นะฮะ ส่งของวันที่ สิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแทน เราเป็นตัวแทนไทยโดยตรงกับ Avalon เลยนะครับ เป็น dealer เราเป็น dealer นะครับ กับตัวแทนไทยใน Avalon นะครับ อ่ะ รับประกันศูนย์ไทย หนึ่ง ปีนะครับ อ่า เสียเปลี่ยนภายใน สามสิบ วันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ประกันนะครับ อ่า เลย เลย สามสิบ วันก็คือประมาณ เจ็ด วันนะครับ ในการซ่อมนะฮะ ก็น่าสนใจนะครับ มาแรงมากๆนะ ใครสนใจก็บอกได้นะครับ ตัว แปดสิบเจ็ด ที เอช รายได้เป็นยังไงนะครับ เรารุ่นไล่ไปทีละรุ่นนะครับ ไป หนึ่งสามสี่หก ก่อนนะครับ หนึ่งร้อยสี่ ที เอช นะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ รายได้ เจ็ดพัน นะครับ ยังไม่คุ้มค่าไฟ ไม่ขุด เอ่อ ไม่คิดไฟ เจ็ดจุดแปด เดือน หนึ่งร้อย ที เอช นะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่คิดไฟ เจ็ดจุดหก เดือนนะครับ รายได้มัน เจ็ดพัน กว่านะ หนึ่งสองสี่หก นะครับ ที่เราโปรโมทไปเมื่อกี้นี้นะครับ ประกันศูนย์ไทยนะครับ ราคา สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ รายได้ หกพันห้าร้อย นะครับ ยังไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟคือ ห้าจุดสี่ เดือนคืนทุน ถือว่าเร็วมากนะครับ แต่ว่ามันยังไม่คุ้มค่าไฟนะ แต่อนาคตถ้าเกิด ตัว Bitcoin ขึ้นก็อาจจะกลับมาคุ้มนะ แล้วก็ตัว หนึ่งหนึ่งหกหก Pro นะครับ ตัวนี้มี เจ็ดสิบห้า ที เอช ออกมาใหม่นะ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะครับ รายได้ ห้าพันหกร้อย นะ สี่จุดสาม เดือนคืนทุนไม่หักไฟนะครับ ตัว ห้าสิบห้า ที เอช นะครับ ตัวนี้ สองหมื่นสี่พัน เท่ากัน ตัดไปเถอะ ไม่ค่อยคุ้มนะครับ อ่ะ บี หนึ่ง แอล สองหมื่นสี่พัน แล้วกัน ผมว่าไม่คุ้มละนะครับ ตัดไปนะครับ ไปที่สิบเจ็ดเลยดีกว่า ที่สิบเจ็ดนะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ สี่สิบสอง ที เอช พร้อมส่งนะ เป็นมือสอง ห้าจุดสี่ เดือนคืนทุนไม่หักไฟนะ แอล สอง นะครับ อ่า แปดพันห้าร้อย นะครับ รายได้ สองพัน นะครับ ไม่หักไฟ สามจุดแปด เดือน พรีออเดอร์ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ไม่หักไฟ สามจุดสาม เดือนนะครับ เหมือนกับ ที ทู ที นะครับ อ่า สามจุดแปด กับ สามจุดสาม เหมือนกัน ราคาก็เท่ากัน แปดพันห้าร้อย กับ เจ็ดพันห้าร้อย เอ หนึ่ง นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ รายได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไม่หักไฟ สี่จุดแปด เดือน นะ ถ้าหักไฟพวกนี้ก็จะไม่คุ้มค่าไฟนะ ไล่ตั้งแต่ ตัวของ Avalon อ่า ตัว What Miner Avalon ลงมานะครับ อ่า พวก เอส เก้า นะครับ ตระกูล เอส เก้า เนี่ย รายได้ประมาณพันกว่าบาทนะครับ ไม่หักไฟก็จะ ห้า ห้าถึงหก เดือนคืนทุน แต่หักไฟก็ยังไม่คุ้มนะ ตัวนี้ เอส เก้า นะครับ จบนะครับ เครื่องขุด Bitcoin ไปแล้วนะครับ มาดูเหรียญอื่นบ้างที่รายได้สูงๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ดี เก้า นะครับ ปรับตัวเหลือแสนสามหมื่นแปดพันนะครับ เดี๋ยวเราดูรายได้กัน ดี เก้า ปรับรายได้ขึ้นมาอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ตัวนี้ขุด Dashcoin แล้วก็ เอ่อ เครื่องขุด เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะ อัลกอริทึมเขานะครับ ซึ่งรายได้ก็ถือว่า กลับมาดีนะ ราคา แสนสามหมื่นแปดพัน รายได้ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ หักค่าไฟเหลือ แปดพัน สิบห้าจุดหก เดือนเงินทุน แม่หักไฟ แปด เดือนนะครับ โรงไฟฟ้า สิบสามจุดแปด เดือนนะครับ ดี เจ็ด นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ หมื่นหนึ่งพัน นะฮะ ตอนนี้ หักไฟเหลือ สองพัน นะครับ แปดจุดแปด เดือนคืน เออ สี่สิบ เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ แปดจุดแปด เดือน โรงไฟฟ้า ยี่สิบเจ็ด เดือน นะครับ แซด สิบห้า ราคาปรับมาถูกมากนะครับ ในตอนนี้นะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ รายได้ก็ค่อนข้างจะ เอ่อ กลางๆนะครับ พอๆค่าไฟนะครับ ตัวนี้ อยู่ที่ อ่า ตอนนี้เพิ่งออก แซด สิบห้า Pro มานะครับ ตอนนี้ ร้อยสิบสามสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับ อ่า ก็จะทำให้รายได้นะครับ มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ค่าไฟ สี่พันสี่ร้อย นะ เหลือ ร้อย กว่าบาทนะ สามร้อย กว่าเดือนคืนทุน ไม่หักไฟ สิบสอง เดือนนะครับ อ่า มีมือสองนะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะฮะ ไม่หักไฟก็ สองร้อย กว่าเดือน เออ ไม่หักไฟก็ แปดจุดห้า เดือนนะครับ หักไฟก็ สองร้อย กว่าเดือนนะครับ เป็นรุ่นอมตะยอดนิยม เอ้ย ไม่ใช่ยอดนิยม อมตะนะครับ อยู่มายาวนานมากนะ แซด สิบห้า นะครับ ก็ยัง เอ่อ ทำรายได้ได้นะครับ อันนี้ผมว่าอยู่นานพอๆกับ Bitcoin เลยนะครับ ตระกูล Z นะ ตระกูล E นะฮะ อี เก้า นะครับ ราคาปรับมาดีเหมือนกันนะครับ ราคาลงมาอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ อี เก้า เจ็ด อ่า สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันนะฮะ อี เก้า ตัวนี้นะ เอาอิงตัว สามหกแปดศูนย์ นะครับ รายได้ สองร้อยห้าสิบสี่จุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ ก็จะทำให้รายได้อ่ะปรับลงมาหน่อยนะครับ อยู่ที่เดือนละ เดือนละ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ราคา เก้าหมื่นหนึ่ง รายได้ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ก็ไม่หักไฟก็ เก้าจุดห้า เอ้ย เก้าจุดเก้า เดือนคืนทุนนะครับ หักไฟเหลือ สองพันห้าร้อย นะครับ สามสิบห้า เดือนคืนทุนนะครับ โรงไฟฟ้า ยี่สิบห้า เดือนนะครับ ตัว สามหกแปดศูนย์ นะครับ แปดหมื่นห้าพัน นะครับ รายได้ แปดหมื่นเก้าพัน นะ หักไฟเหลือ สองพันสี่ร้อย นะ สามสิบสี่ เดือนคืนทุนลง ไม่หักไฟ เก้าจุดห้า เดือน โรงไฟฟ้า ยี่สิบห้า เดือนนะครับ ตัวนี้ อ่า สามพันห้าร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช นะครับ อยู่ แปดหมื่นสามพัน นะครับ รายได้ แปดพันหกร้อย นะครับ ไม่หักไฟ เอ่อ เก้าจุดห้า เดือน หักไฟเหลือ สองพันแปดร้อย นะครับ ยี่สิบเก้า เดือนนะ โรงไฟฟ้า ยี่สิบสอง เดือนนะครับ แล้วก็ อี เก้า ตัวนี้มีพร้อมส่งนะครับ ราคาปรับเหลือ ห้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับ ตัวนี้พร้อมส่งเลย รายได้ ห้าพันหกร้อย นะครับ พอพอค่าไฟนะ อ่า ถ้ากำไรนิดหน่อยนะ เก้าร้อย กว่าเดือนนะครับ ไม่หักไฟ เก้าจุดเจ็ด เดือนนะครับ โรงไฟฟ้า แปดสิบสี่ เดือน ตัว เอ สิบเอ็ด นะครับ ราคาเหลือ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ สามพันหกร้อย นะครับ ตัว เอ สิบ นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งนะครับ ราคา หมื่นแปดพัน รายได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟนะ ไม่หักไฟ สิบ เดือน เอ็กซ์ สี่ คิว นะครับ ตัวนี้เสียงเบามากนะครับ ผมมีรีวิวก่อนหน้าแล้วนะฮะ ก็คือรายได้ สองพันสองร้อย นะ ราคา หกหมื่น นะครับ หักค่าไฟแล้วเหลือ หนึ่งพัน นะ ห้าสิบแปด เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ ยี่สิบแปด เดือน ไฟฟ้า ห้าสิบ เดือนนะครับ ตอนนี้วางบ้านได้เสียงเบามากนะครับ เอ็กซ์ สี่ หนึ่ง ยู ตัวนี้ดังกว่าอีกนะครับ ห้าร้อยยี่สิบ เอ็ม เอช นะครับ สามหมื่นสามพัน นะ รายได้ หนึ่งพันสองร้อย นะ ตัวนี้มือสองนะครับ อ่า หักแล้วเหลือ หกร้อย ห้าสิบสี่ เดือน ไม่หักไฟ ยี่สิบหก เดือน ไฟฟ้า สี่สิบเจ็ด เดือน วี หนึ่ง นะครับ เอ่อ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เอ็ม เอช สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ สามพันเจ็ดร้อย นะ อ่า เหลือกำไรนิดหน่อยนะครับ เหลือเสียงไม่หักไฟก็ สิบสาม เดือน หักไฟก็ร้อยกว่าเดือนนะครับ ไฟฟ้า หกสิบหก เดือน ตัวนี้มีตัว สองร้อยแปดสิบ เอ็ม เอช ตัวนี้ก็เสียงเบานะครับ มีไฟสองซอสด้วย ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ รายได้ หกร้อยแปดสิบ นะครับ กำไรอยู่ สามสิบห้า บาทต่อเดือนนะครับ ไม่หักไฟ ยี่สิบเก้า เดือนคืนทุนแบบไฟฟ้า ห้าร้อยห้าสิบ กว่าเดือนนะฮะ จบนะครับ เครื่องขุด Ethereum นะครับ Ethereum Ethereum Proof of Work นะฮะ อี ที เอช ดับเบิลยู แล้วก็ อี ที ซี Ethereum Classic นะครับผม ต่อมานะครับ เป็นเครื่องขุดที่เรียกว่าเคยฮอตฮิตนะครับ เค เอ สาม นะครับ เดี๋ยวเราไปปรับรายได้ของเขาก่อนนะฮะ เค เอ สาม ตอนนี้รายได้มีการปรับตัวนะครับ เค เอ สาม นะ รายได้ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ อ่ะก็จริงๆก็ถือว่ายังไม่ขึ้นไม่ลงนะ นิดหน่อยนะ ทำให้รายได้ เค สาม นะครับ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ ค่าไฟ เก้าพันแปดร้อย เหลือ หกพัน สี่สิบเก้า เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ สิบเก้า เดือนนะครับ โรงไฟฟ้า สี่สิบ เดือนนะครับ เค ดี Max นะ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ รายได้ สามพันเก้าร้อย นะ เค ดี Lite สามหมื่นเก้าพัน รายได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เค ดี Box สอง นะครับ รายได้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ เอ้ย ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ รายได้ ห้าร้อย นะ พวกนี้ไม่คุ้มค่าไฟนะครับ แม่ไฟก็ สิบแปดถึงสามสิบ เดือนนะฮะ ต่อมานะครับ เป็นเครื่องพร้อมส่งอีกตัวหนึ่งนะ เอช เอส สาม นะครับ ราคาเหลือ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ รายได้ตอนนี้อาจจะยังไม่คุ้มค่าไฟนะครับ ต้องรอเหรียญ เอช เอส เอ็น เอช เอ็น เอส ขึ้นนะครับ ถึงจะกลับมาคุ้มค่าไฟนะครับ ตัวนี้รายได้ แปดสิบสอง ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ เอ้ย ผิดตัว เอช เอส สาม นี่มัน Gold Shell นะครับ ขออภัย เอช เอส สาม ของ Bitmain นะครับ อ่า ตัวนี้นะฮะ รายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้าแปด ดอลลาร์นะครับ ต่อเดือนนะครับ ตัวของ เอช เอส สาม ก็จะทำรายได้ออกมาอยู่ที่เดือนละ หกพัน นะฮะ เอ้ย เดือนละ สี่พันสามร้อย นะครับ ค่าไฟ หกพัน ยังไม่คุ้มนะ ไม่หักไฟ สิบแปด เดือน เอช เอส หก นะครับ ราคา ห้าหมื่น นะ รายได้ สองพัน ไม่หักไฟ ยี่สิบสี่ เดือน เอส เอส Box นะครับ ตัวบล็อกถูกสุดเสียงเบานะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย พร้อมส่งนะ รายได้ ห้าร้อย นะครับ พอพอค่าไฟนะ ไม่หักไฟ ยี่สิบ เดือนคืนทุนนะครับ ก็ถือว่าเป็นบล็อกที่ถูกที่สุดนะ ตัวนี้ ต่อมาเป็นเครื่องรายได้เยอะกันบ้างนะ ไปดูไม่คุ้มค่าไฟมาหลายตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องขุดที่คุ้มค่าไฟและรายได้สูงมากนะครับ แต่ก็มีย่อลงมาแล้วนะ เพราะว่า ตัวนี้มันยังไม่ลงระบบนะครับ พอลงระบบรายได้มันจะปรับลงนะครับ เค เอส สาม นะครับ รายได้เริ่มปรับย่อมาเหลือ หกหมื่นสามพัน ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับ แต่มันก็ยังเยอะอยู่นะครับ เยอะมากด้วยนะครับ ถ้าได้เครื่องเร็วเนี่ย เรามีแบบด่วนพิเศษนะ อ่า ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณล้านหกล้านเจ็ดนะครับ อ่า ล้านเจ็ดล้านแปดนะครับ รายได้นะครับ ต่อเดือนนะครับ หกพันสามร้อย ดอลลาร์นะฮะ อ่า ทำให้รายได้ต่อเดือนนะครับ ทำให้รายได้ต่อเดือนตอนนี้นะครับ สองล้านแปดนะครับ ราคาล้านแปดแสนห้าหมื่นนะ แบบด่วนนะ แบบไม่ด่วนล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นนะฮะ เอ้ย ล้านเจ็ดแสน เอ่อ ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น ใช่ครับ ราคา เอ่อ รายได้สองล้านแปด หักค่าไฟละสองล้านแปดห้านะ ก็คือ ศูนย์จุดหก เดือนหรือ หนึ่ง เดือนคืนทุนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ส่งสิงหาถึงกันยานะครับ เป็นล็อตที่ รอผลิตนะครับ แล้วก็ที่เร็วกว่านั้นนะครับ ส่งมิถุนาแล้วนะฮะ เค เอส สอง นะฮะ เค เอส สอง ตัวนี้ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับ ราคาเริ่มปรับขึ้นนะ ตัวใกล้ส่งนะครับ ตัวนี้ผมว่าน่าสนใจนะ ก็คือรายได้ หกแสนเก้า นะครับ ค่าไฟ สามพันห้าร้อย เหลือ หกแสนแปด นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เดือนคืนทุนนะครับ แล้วก็ เค เอส หนึ่ง นะฮะ ถ้าส่งตามนี้จริงๆนะครับ ผมว่า เค เอส สอง เค เอส หนึ่ง เค เอส ศูนย์ เนี่ย น่าสนใจนะครับ หนึ่งพัน เอ็ม เอช นะครับ เพราะตัว เค เอส สาม มัน แปดพันสามร้อย เอ็ม เอช แต่ว่ามันอีกนานนะครับ ตัวนี้ส่งเร็วกว่านะ เค เอส หนึ่ง นะครับ หกร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพัน เอ็ม เอช นะครับ หกแสนห้า เอ่อ รายได้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ หนึ่งจุดเก้า เดือนนะครับ แล้วก็ เค เอส ศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อย จี เอช ตัวนี้เครื่องเสียงเบา เสียงเงียบ ไม่มีพัดลมนะครับ หนึ่งร้อย จี เอช นะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ รายได้ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ สองจุดสาม เดือนคืนทุนนะครับ ตัวนี้ผมว่าก็พอเล่นได้นะ อ่า ยังดูพอคุ้มนะ อืม แต่ตัวแพงๆไปผมก็ เอ่อ ก็ต้องลุ้นกันนะครับว่ารายได้มันจะดีอย่างที่คาดไหมนะครับ แล้วก็ เค เจ็ด นะครับ รายได้อยู่ที่ เอ่อ ราคา หกหมื่นสามพัน เอ่อ ราคา แสนแปดหมื่นเก้าพัน แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ เจอ เค เอส เข้าไป มึนเลยนะครับ ราคาเป็นล้านนะครับ เครื่องอะไรนะครับ แต่รายได้เขาก็เป็นล้านนะครับ ก็คือแต่มันมีความเสี่ยงนะ ถ้าเกิดค่าดิฟมันเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ รายได้มันก็จะตกคล้ายๆกับ เค เอ สาม นะ แต่อาจจะตกน้อยกว่า เค เอ สาม หน่อย เพราะว่า เค เอ สาม เนี่ย เครื่องมันออกมาเยอะนะครับ มันก็จะตกลงมาอย่างเงี้ยนะครับ อืม แต่ เค เอ สาม รายได้มันไม่สูงมากนะ มันเลยตกมาระดับนี้นะ เค เอส สาม ก็ตกชันเหมือนกันแหละ แต่ว่าก็ต้องลุ้นดูนะครับว่า จะไปหยุดที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปที่สุดของรุ่นแล้วนะครับ แต่ถ้าใครจะลุ้นนะ ผมว่าแนะนำ เค เอส หนึ่ง เค เอส ศูนย์ เค เอส สอง นะครับ ยังพอได้นะฮะ พอลุ้นได้ นะ รายได้ประมาณ สามหมื่น ถึง หกแสน นะ เครื่องก็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึงล้านกว่านะ ถึงพอคุ้มค่าไฟ มากๆ คุ้มมากๆเลยแหละนะครับ ถ้าได้เครื่องเร็วนะ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะจะส่งพิเศษแบบเร็วด่วนๆให้นะครับ ใครสนใจก็สอบถามได้นะครับ อ่าแต่ว่ารายได้ก็ต้องตกนะ ไม่ใช่ว่ารายได้จะสูงขนาดนี้ตลอดนะครับ อ่า เดือนสองเดือนมันก็ตกลงมานะครับ ที่แน่สามเดือนถ้า เค เอส สาม ออกเนี่ยตกฮวบแน่นอนนะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับ เป็น เค เจ็ด นะครับ เค เจ็ด เนี่ย ราคา แสนหกหมื่นแปดพัน นะครับ รายได้ หมื่นสามพัน นะ ค่าไฟ เก้าพัน เหลือ สี่พัน นะ สี่สิบเอ็ด เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ สิบสองจุดเก้า เดือน โรงไฟฟ้า สามสิบเอ็ด เดือน ซี เค หก นะครับ ปรับเหลือ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ใครสนใจนะ รายได้ สามพันเก้าร้อย นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟ แปดจุดแปด เดือน ซี เค Box นะครับ ราคา ห้าพันเก้าร้อย เป็นบล็อกที่ถูกที่สุดนะ รายได้ สามสิบหก บาทนะฮะ ต่อเดือนนะครับ ร้อยหกสิบ หกสิบสี่ เดือนไม่คิดค่าไฟนะฮะ ประมาณนี้ อ่า เมื่อกี้เรายังไม่อัปเดต เค สาม เนี่ย ไอ้ เค เจ็ด นะ รายได้ของ เค เจ็ด นะครับ เจอ เค เอส เข้าไป เค เจ็ด หงอยไปเลยนะครับ อ่า สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ โอเค ขึ้นมาหน่อยนะครับ รายได้ เก้าพัน นะครับ เจ็ดสิบสี่ อ่า รายได้ หมื่นหกพัน นะครับ หัก เก้าพัน เหลือ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ยี่สิบสอง เดือนคืนทุน ไม่หักไฟ สิบ เดือน ไฟฟ้า สิบเก้า เดือนนะครับ ซี เค หก นะครับ ไม่หักไฟ หกจุดเก้า เดือนนะ รายได้ ห้าพัน ซี เค Box รายได้ สี่สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เดือนนะ เมื่อกี้ลืมอัปเดตนะครับ ขออภัยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จบไปกับเจ้ารุ่น เค เอส สาม แล้วก็คือราคาเครื่องขุด Bitcoin ทั้งหมดนะครับ เป็นรุ่นที่ต้องลุ้นกันนะครับ เหรียญที่ขุดได้ของ K เอ่อ เค เอส สาม นะครับ มันก็คือเหรียญ K เค เอ เอส นะครับ เป็นเหรียญ อ่า Kaspa Miner Kaspa นะครับ ก็คือเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาแหละนะครับ ซึ่ง ถามว่ามันจะมีหายไปไหมไม่หายไปหรอกครับ แต่ราคาจะตกลงแล้วก็ค่า diff อาจจะสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ต้องระวังในการลงทุนนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe Jay BitcoinMiner แล้วเราจะมาอัปเดตราคารายได้ แล้วก็เครื่องต่างๆ ความรู้ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับเครื่องขุด Bitcoin นะครับ แล้วก็อาจจะมีการลงทุนอื่นๆมาอัปเดตกันด้วยนะ วันนี้ลาไปเท่านี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ